เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้วนี้เรากลับมาอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกแล้วแล้วก็กลับมาอยู่ในตัวละครโปรดของผมอีกเช่นเคยนะครับผมที่จริงผมก็อยากจะเล่นตัวอื่นนะ
Exterminate. Exterminate.
แต่ว่า คือผมค่อนข้างมั่นใจในบิดแข้งมากกว่าตัวอื่นๆนะครับผมในฐานะที่ผมเล่น support นะ ส่วน ทำไมมันไปอยู่งั้นสองคน <laughs> เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ อย่าเพิ่งโยน ป่า
As long as it takes.
มาทำอะไรตรงนี้เพื่อน <laughs> ไม่มีจุดยืนเหรอ ไม่มูนโดไม่มีจุดยืน ในสังคมเอ้ย
Quake in fear, fleshling.
ยอมมันยิงมัน
Your steam is escaping.
ดึง ต่อย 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 โอ้ย เสียแฟดแล้ว มันเสียสเปลแล้ว เอ้า <laughs> แต่เพื่อนเราเสียชีวิตว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะ มีวะผมไม่รู้ดิ ผมจะลองต่อยดูนะ มีอยู่นี่มา เอาไหม
Let it fly.
อืม
Joy has found you.
Look, you're leaking.
เฮ้ย ได้ไหม สวยฮิว เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นถอยก่อน <laughs> โซลกาไม่มีแฟดนี่มาผมจำได้แล้ว เฮ้ย อุ้ย พี่ลาได้ไหม ต่อย ต่อย สวย คุ้มละเฮ้ย
I remain focused.
เฮ้ย ดึง สวย โดน ต่อย อย่างนั้นแหละ เออ เมซิ่งมาก คุ้มคุ้มคุ้ม ผมดึงโดนได้ไงวะ จังหวะแบบนี้ จังหวะซิปมากพูดแต่ ผมจะดึงซ้ายแล้วมันอยู่ซ้าย ดึง ต่อย
Metal is harder than flesh.
สวยเรียบร้อย โอ้โห อยู่ๆก็ดึงแม่น <laughs> เฮ้ย โอ้วาลาได้ด้วย แย่มแจ่มแมวเลยเพื่อน โดดไม่น่าจะมานะ เฮ้ย มันเลือดน้อยว่ะเพื่อน
Your steam is escaping.
นี่ไงขับบูม
A rolling golem gathers no rust.
<laughs> ลา ก่อน ผมจำได้คุณแท้ตีไปแล้ว ตีกูดาวนาน ของผมก็กูดาวแป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมง เอ้ย ครึ่งนาทีมันผิด <laughs> นานจังเลยครึ่งชั่วโมง ต่อย เรียบร้อย ไปกลับบ้านเพื่อน ก็เพิ่มกรอบ เฮ้ย ปึ๊บ มาหลอกนี่ผมหลอกให้มันตกใจนะ ปึ๊บ ดึง
Look, you're leaking.
ต่อย เฮ้ย ต่อย เฮ้ย ผมเกือบมีดึงแล้วคุณผู้ชม
That's my cue.
ใจเย็น โอ้โห ผมเกือบดึงแล้ว โซลกานี่ไง ผมถึงเกลียดโซลกามันฮิวเรื่อยๆเลย คุณผู้ชมคิดไหม ตัวละครโซลโกง มันค่อนข้างโกงนะ
I remain focused.
เฮ้ยโอ้ย ผมเกือบจะเข้าอะไรเงี้ย วันลัด <laughs> มันนายบางอย่างเลยเพื่อน <laughs> ต่อยป้อมก่อน ไหวไหม
Metal is harder than flesh.
ปึ๊บ ดึง เรียบร้อย
As long as it takes.
เฮ้ย ถอย ถอย ถอยเพื่อน ถอย ถอย รอดไหม บัง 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 โอ้ย ปึ๊บดึง
A rolling golem.
เฮ้ย
Let it fly.
ปึ๊บดึง เรียบร้อยต่อยขบูมตายอ่าฮ่าสวยไหมเป็นไงถ้ามีผมคุณก็รอดเอ้ยดัน แท็กเลยแท็กแท็ก
แท็กเลยไม่มีใครกลับมาใช่ไหมโอเคเฮ้ยตัวโกงกลับมาแล้ว ปล่อยไม่เป็นไรน่าจะสักป้อมหนึ่งมั้งซีซีผมก็แรงนะถ้ามีผมอยู่ด้วยมากลับบ้านเพื่อน
คุ้มละคุ้ม น่าจะช้าละออนไม่มีมานาดิ <laughs> ไม่น่าจะรอดอะ ไอตัวบ้านนั้นมันวิ่งโคตรเร็วเลย เฮ้ย รอดไหม
Precisely.
เอ้ยโอ้ยหลบผมรอดผมไม่ตายง่ายๆหรอก ผมรอดที่ไหนแล้ว
Golem gathers no rust.
ADC คุณใจเย็นดิมันหนามันออกแต่กรอดูดิ เฮ้ย ดึงไม่ได้ชนหรอกเพื่อนผมรู้เทคนิคการเคาน์เตอร์คุณ
Exterminate. Exterminate.
ไปคุ้มละ กลับบ้านหน่อยนะ คือมันโคตรหนาเลยมันออกของแค่นั้นอะ แค่นั้นน่ะดิมีแต่เกราะ
As long as it takes.
ดึง เฮ้ยโซลกะเพื่อนโซลกะ เอาโซลกะดีเอาโซลกะ
Bone is a poor alternative.
ดึง ซิ่งเอ้ยเพื่อนจะบังให้เพื่อนโอ้ยสวยเพื่อน โคตร Amazing เลยคุณอ่ะ
The magic calls to me.
อ๋อกลับบ้านก่อน เอ้ยผมไม่รอดว่ะ โหโคตรสโลว์ ฮึบโดนเอ้าโห
Precisely. Your scheme is misleading.
ผมจะ ดึงไอ้บ้านั่น เมเดซินเหรอไม่กลัวผมก็ไม่กลัวผมก็มีโล่ชิวของผม <laughs> เรียบร้อยไหมเฮ้ยได้ไหม กลับบ้านเฮ้ย โอ้โห เฮลิสวย ไม่มังกรก่อน
Exterminate as long as it takes.
<laughs> ของสำคัญ เพราะมันแตกอยู่แล้วมั้งเชื่อผมเอ้า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมังกรก่อน เดี๋ยวป้อมแตกเชื่อผม <laughs> มังกรน่าจะคุ้ม
Bone is a poor alternative.
กว่าโอเค แค่นี้แหละช่างหัวป้อมมันตอนเรายืนระยะยาวอ่ะยืนลิ้นพันกันอีก
Precisely.
<laughs> ใจเย็นก่อนนะทุกคนป้อมไม่แตกอีกโอ้โหคิดว่าจะแตก ต่อย คุณอย่าตามมันไปดิมันมีโซลกา ดึง
A rolling golem gathers no rust.
ต่อย ไม่ไหวแล้วเพื่อน อาจจะต้องถอยหน่อยนะ เฮ้ยโอ้ย โอเคเอ้าโอ้โหเกือบโดนเซรียิงโคตรแรงเลยตะกี้ฟู damage อะดิเฮ้ย ดึงสวยเรียบร้อยได้ red buff ใช้แล้วผมกลับบ้านแล้ว เฮ้ยกลับแล้ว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 
The magic calls to me.
อึบดึงเอ้ย ติด เอาได้นะเพื่อน อึบดึง ว้า
Is a poor alternative.
เฮ้ยโอ้สวย ถ้าคุณเอาโซลกาดิ อึบดึงนะ เรียบร้อยหนึ่ง ศพ
As it takes.
เฮ้ยผมลืมกดคิวอะ มาลาได้ไหม อย่างนั้นแหละ เรียบร้อยสวยได้หมดละแค่นี้ ทินเมียดันป้อมอยู่เฮ้ยเอ้า <laughs> ผมพึ่งเขาได้ไหมเนี่ยแต่ละครั้ง เซรีน่าจะได้นะไม่โดนสวนก่อน เรียบร้อยเยี่ยมก่อน
Escaping.
ผมพยายามกันบาลานซ์นะ อึบดึง เฮ้ยสวย ต่อย ฮึบบล็อก เฮ้ย
I remain focused.
ได้ไหม เฮ้ย ป้อมล่างป้อมล่างเพื่อนป้อมล่าง ไม่มีใครเห็นมีผมเห็นคนเดียว ต่อยต่อยต่อยอย่าเพิ่งแตกเพื่อนอย่าเพิ่งแตกโอ้
You're leaking
โห
as long as it takes.
โอ้ยป้อมเกือบไม่รอด ที่จริงเรากลับมาเอามังกรเราจะคุ้มกว่านะพวกมันตายหมดแต่ป่าเราตายไปแล้วดิ เฮ้ยอย่าโดนล้านะโอเค <laughs> ปึ๊บ โอ้ยดึงเฮ้ย
Exterminate.
เฮ้ย
Exterminate.
อันติ ต่อย ต่อย <laughs> ผมเกือบเหมาหมดเลยนี่ว่า
I remain focused.
สวยแล้วจบแล้วจบเกม อึ๊บดึงสวยโซลกา <laughs> เรียบร้อยจบเกมกันเถอะ
You're leaking.
ไปทินเมียมิเนียนมาละโอเคครับ
The magic calls to me.
อึ๊บ เฮ้ยเอ้าโอ้โหติด <laughs> ติดคือ ต่อย ต่อยดูดสวย ผมได้ใช่ไหมผมค่อนข้างจะเข้มมาก
Metal is harder than flesh.
late game บิดแข็งแบกไหม <coughs> เอาละครับก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะ มีความสุขกันนะครับผมโดยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะไม่เกี่ยวกับคลิปแน่ๆนะครับหมายถึงมีความสุขในชีวิตนะฮะโอเคครับบ๊ายบาย